สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พ่อกับผู้บ่าวไทบ้านอีสานใต้ตอนบนล่างนี้ครับ
ยามไหนครับตอนนี้
ย่ามเช้าครับผม
มื้อนี้มา
สาวตู่ มื้อนี้มา มากลางมองครับน้ำท่วมพี่น้องเมืองหุ่นท่วมรวมฮอดปลายเขาแล้วครับผม
อืม
น้ำมาจากโคราชดันขึ้นมาสูงแง่ครับพี่น้อง
ครับผมพี่น้อง ครับ วันนี้มาตัดหลักมองครับ
มาตัดลักมองเอาลักเดียวติ
ผู้สองฟังพุ่นน้ำนี่นี่มาตัดเอาฟังผิด
ตัดเอานี่ได้บ่นี่
ของเพิ่นเพื่อตัดเอาตัดเอาหมูมันแซมหั่นน่ะ นี่ครับผม มาพานเชียมครับกับพานใหญ่ครับพี่น้อง
นี่เนาะ
เออนั่นละ สองหลัก อีกหลักหนึ่ง ประมาณนั้นเออเลาะวะ นี่ครับพี่น้อง ทีมงานผู้บ่าวอีสานใต้ ดำดำครับ <laughs>
ครับพี่น้อง
พากันตื่นมาแต่เช้าครับพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่น มาเยี่ยมครับ
ที่มายาม
ก็เลย พาเรามาทง อู้บักหอย ถุงหนึ่ง ครับพี่น้อง นี่ครับพานเชียมกำลังตัดหลักไปปักมองเอางาแหงก็ได้น้องเอางาแหงมันเออนั่นละ
มันคืออันนี้แล้ว
เออหักมาโหลดนั่นละไปปักซื่อๆ ครับผมพี่น้อง
นะครับพี่น้องปักมอง ไป นะครับพบพอกันตอน
กลาง
ไปกลางครับ พูดทีมงานอยู่พูด อ่า เออหนีจักรู้เมียหรอกเว้ย ยัง หาเลย ยังอีก กินได้ ยัง เอฟ ซี เอฟ ซี
กลางมอง
เอา
เอฟ ซี ครับ เอฟซีครับมาวันใส่เก็บผักบุ้ง
ที่ไหนล่ะ เอา
มีที่ไหน มี
เดี๋ยวเราย่างลงไปเลยเจ้า
นี่ครับพี่น้อง
นู่นเขาบอกที่นู่น
กองมั่งครับ เดี๋ยวกูที่เมืองเนี้ยมันเป็นไหนเป็นกูได้ซื้อให้กินบ่
จักเฮ็ดอีหยังเลย
มึงมึงจะซื้อให้เขาหรืออะไรอย่างเงี้ย
ให้เขาซื้อ
ให้เขาซื้อ
โอ้กรอบเนื้อเหม็น นะครับพี่น้อง เห็นน้ำจะเสาแท้ นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เพื่อนบ้า มาเล่นที่เก็บไปเพื่อนเพื่อนมาเด็ดเอาอีก <laughs> ไปครับ น้ำพันไงครับผม พาลงน้ำอย่างเดียว มันได้เสียวเลี้ยดำน้ำมา <laughs> เนี่ย หากแตก <laughs> ด่านตัวหาลิม <laughs> บรรยากาศ ฟ้ากำลังขึ้น ยัง ถามลุงยุ่น หมดแล้ว เออเสียงเอี่ยม อ๋อครับผม ฟ้าบ่ทันได้แดดทันได้ออกครับพี่น้อง มันมืดๆแหน่จักหน่อย นะครับกำลังกางเริ่มกางครับผม ปลานี่ไม่ต้องซื้อครับพี่น้องปลาเค็งมีแต่เมียบักใหญ่ๆ นี่ครับบรรยากาศโอ้ มาเด้อมาหาใส่มองเด้อพี่น้อง เอฟซี โอ้เสียงป่า ปลาบ่อนปะ นี่ครับพี่น้อง วันนี้สิลงไป มึง ว่าน้ำมันเลิกสำได้ พรานใหญ่บ่กล้าอยู่ผู้เดียว <laughs> หาเต็ม อู้พี่น้องมึงน้ำครับ พูดละเครื่องเอวเนาะ บ่ธรรมดาเด้อนี่ มันสิได้กินข้าวบ่นี่ <laughs> น้ำคือหลายแสบพุ่นหลายเกี่ยวยองๆกูพุ่นครับพี่น้อง <laughs> เออ เคียงเอวเนาะ อากแตก นี่ครับพี่น้องโอ้มึง บรรยากาศยามเช้า นี่ครับ แบกหญ้าออกพี่น้องให้มันเปลี่ยนเปลี่ยน มันเจียวม่วงมากลาง กลางมองกองมัง ไปครับน้ำนี่อือ อือคือ ท่วมหมดเด้ครับพี่น้องนี่ แต่มันบ่ทันได้ท่วมเขาปานใด แต่อีกบ่หลายมื้อดอกผมว่า ท่วมเขาแท้ นี่ครับพี่น้อง เมืองพานใหญ่ครับ ว่าเราเฮ็ดอิหยัง <laughs> เออตัดหญ้าออกเป็นเบื้องอย่างดีว่ะ เกี่ยวผักบุ้งคือสิหลายเนาะ เก็บผักบุ้งไปผัดบ่วะ แม่นลุง อ๋อ เดี๋ยวมันมีบอกว่าเก็บผักบุ้ง <laughs> เออหมดมันหนีน้ำไหม ครับอู้มือตัวหมด น้ำ บรรยากาศดี นี่พี่น้องผักบุ้ง เนาะ ยอดมีแต่แบบ เจียวๆเลย
เฮ็ดจังไดก็จะได้ผักบุ้งเหนียว
ยอดมันงามบ่
งามเหนียวเบิ่งเบียง
โอ้ เออวะ ท่านเชื่อมคือนั่นมาหอดแท้เนาะ
เบิ่งเปียงผักบุ้งไหม
เนาะโอ้พี่น้องมึงผักบุ้งครับยอดบักยางงาม มองลุงยาวมาเด้นี่
งาม
ไปฮอดพุ่นบ่ เออเจ๋ว
ขึ้นหลวกย่างหวาน
โอ้หมดแดงไหมคือหลายแท้
มันกำลังเดือดน้ำ
เออผักบุ้งยางงามพี่น้อง
หอบแม่งขึ้นไปพุ่นมึงเนี่ย
ยอด ฮะ
แต่ก็เก็บเอา
มองขึ้นมาถึงพุ่น อ่ะเปียก นี่ครับพี่น้อง
เก็บผักบุ้งก่อน
เก็บผักบุ้งก่อน เออ น่าหวานนะ หม้องนี้เขามาเกี่ยวกลางม่องติดแถวนี้ หรือว่ามีแต่เฮาเพิ่งมากางหม้องนี้ โอ้สวรรค์ยอดผักบุ้งพี่น้อง อวบๆเลย กินกับตำส้มบักหุ่งเอาไปผัดเอ้ย แซ่บ นี่ครับ บรรยากาศ ยามเช้า หลังจากเมื่อคืนนำบักอากไปได้ <laughs> ต้องมาเล่นน้ำ <laughs> บ้านเนี่ยเมื่อคืนเป็นจั่งใดครับกลับบ้านได้บ่
เมาหนักเลย
<laughs>
ว่าเมียตกเตียงนี่ผัวตกเตียงเลย
อ่างแตก ครับพี่น้อง หลังจากมื้อวานทีมงานพากัน ลุงว่าให้หยุดพักผ่อนให้ลูกหลานหยุดพักผ่อนครับ จักมื้อหนึ่ง วันนี้มื้อนี้ยามแลง ก็สิ มาเฮ็ด อี พี ให้พี่น้องเบิ่งต่อไป ก็สิคือเก่าแล้วครับพี่น้องช่วงนี้น้ำมันท่วม มันก็ต้อง ใส่เบ็ดคือเก่าครับ แต่ว่ามื้อแลงว่า ต้องมีหยังเด็ดๆให้พี่น้องได้เบิ่ง ต่อไปครับ อี พี แล้วแล้วครับผม อู้ขึ้นยาวเสีย สิบ่ได้อ้อมไปอีก ครับพี่น้อง ใกล้แล้วครับ
บอกดังดัง ไปก้มใส่เบ็ดทุกท่านก็เปิดเพลงมองมองมองโอ้ยว่าเปิดเพลงไก่เนาะว่ะ ไปคนเดียวเนาะ ก็ไปคนเดียวเบิดนั่นแหละ
ห้าลำ
ไปคนเดียวอยากได้หมู่กาเอิ้นเอาในดวงวะ
เอ
<laughs>
อนั่นแหละ ได้บ่ล่ะ
แตกส่วน
ได้บ่ล่ะดิ
บักลามากับไผ
บอกกันคนโมโหนี่ยืนเว้ากันอีหลีเลยแหล้วกันคนโมโหนี่ ใส่ไฟมองมองว่านี่เนาะ คนโมโหนี่ บักลามาจากไสใส่เบ็ดครับนี่แหละ <laughs> ตอบเบิด
มืออื่นไปใส่มา
ยืนคุยกัน
มืออื่นไปใส่มา <laughs>
เจ้าแลนกับยางอันใดขี่รถเอา
หากแตก
แลนกับยาง แลนกับยาง อันใดขี่รถ
<laughs> ห้าเล่มมีเหลือ น้ำ
สลักหัวสลักท้าย
เชียงเอวเนาะ ว่า เหลือเราไปใช้เป็นนี่
อันใดวะ
เฮ้ย กลางวันมึงให้ได้เลยนะ
บ่อันนี้
<laughs>
บักนี่ว่าเพิ่นมาใส่เบ็ดหาสิบหลัง
อาลิม
ผ่านกลางวันใด
นี่ครับพี่น้อง แล้วแล้วครับหอดฟังแล้ว
ตัวปลาคอมีตัวงามเลย
รอมึงตอนยามครับ
ปลาคอ ปลาคอมีตัวงามเลย
ครับพี่น้องหลังจาก ใส่หม้องเสร็จ กำลังกลับครับพี่น้อง กำลังกลับบ้าน
ถุงขาวๆมันเป็นยังไงครับพี่น้องถุงบักหอย <laughs> บักหอยกระสอบหนึ่งครับพี่น้อง เพราะว่า ย่างไรอ่ะ กระสอบหนึ่งอีหลีครับบักหอยเต็มรูๆเลย
เอาเลยครับ
ทีมงานครับทีมงานพัน
ก็มึงมาหลังจากมึงเอาแล้วว่ามึงเรียกกันว่าพี่น้อง
ครับ
ว่า